สวัสดีครับ นี่คือ insight News มินดาด่าแซบชะนีสร้างภาพคบเศรษฐีลาว คอมเมนต์เดือด โยงลูกทุ่งสาว กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่มินดามีทรัพย์สิน ได้ออกมาไลฟ์สดฉะถึงชะนีสร้างภาพ เปิดตัวคบแฟนใหม่ สร้างโปรไฟล์หรูเพื่อเหยียบแฟนเก่าให้ดูต่ำ โดยในเนื้อหาใจความของไลฟ์ดังกล่าวที่มินดาพูดไว้ประมาณว่า มันจะมีชะนีที่มโนว่าฉันไปแย่งผัวมัน และก็จะมีเพื่อนแก่บิ๊กฟลาวเวอร์ที่ยังไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตน และยังไม่ได้แต่งงาน ชอบมีข่าวกับคนนั้นคนนี้ที่หล่อๆ ส่วนชะนีสร้างภาพตอนนั้นเปิดตัวแฟนเขาบอกว่าเขาเป็นเศรษฐีหนึ่งในหกของเวียงจันทร์พี่บี เพื่อนที่นั่งข้างๆเป็นคนเวียงจันทร์พี่ต้องรู้จักคนนี้ แต่ลดให้เขาหน่อยก็ได้หนึ่งในสิบป่ะ คำถามคือเขาติดหนึ่งในหกจริงไหม พี่บีก็ลองไปสืบมา เพราะพวกหนูก็สืบมาแล้ว แล้วเขาบอกเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ และแลกเปลี่ยนเงินตา ถ้าทำจริง ตอนนี้ก็เจ๊งแหลกลาเลยสิคะ ส่วนตัวแค่ไม่ชอบการสร้างภาพคือเจตนาสร้างภาพของนางที่บอกว่าเขารวย เพื่อจะมาเหยียบคนแฟนเก่าให้ดูต่ำ เพื่อมานั่งเขียนโปรไฟล์ใหม่ว่าคบกับคนใหม่แล้วปังกว่ารวยกว่านะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เดือดเลยทีเดียว โดยแต่ละคนพุ่งเป้าไปที่อดีตคู่กรณีเก่า นักร้องลูกทุ่งสาวทอทง ซึ่งจะใช่หรือไม่นั้น คงต้องรอให้มินดาออกมาชี้แจงจากปากเธอเองดีกว่า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ